สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เวลาตอนนี้ 7 โมงเช้าหน่อยๆนะครับ ผมอยู่ในสวนนะครับ ในป่านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดคุยสัพเพเหระกันหน่อยเนาะ มีเรื่องมาพูดคุยให้ฟังนะครับ พอนี้มีบางท่านนะครับมา คอมเมนต์ในช่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นี่แหละ บางคนก็บอกว่าอย่าไปปลูกเลย ต้นไม้เนี่ยไม่คุ้มค่าหรอก เวลาตัดต้นไม้ขายแล้วรื้อตอมันเนี่ย ค่ารื้อตอต้นไม้ออกเนี่ย แพงกว่าขายต้นไม้ได้อีก ผมก็งงอยู่นะว่า เขาคิดกันอย่างไร ทำไมเขาคิดได้แค่นั้นเนาะ ไม่ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่ได้คิดว่าเขาคิดอย่างไรถึงคิดอย่างนั้นเนาะ ผมคิดว่าเขาคิดยังไงกัน เขาถึงคิดได้แค่นั้น เมื่อก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 8-9 ปี 10 ปีที่แล้วเนาะ ที่ผมมาสร้างป่าตรงนี้นะครับ ก็ได้ยินความคิดแบบนี้แหละ จากคนรอบตัวมากมายนะครับ ว่า เนี่ย เห็นไหมปลูกต้นไม้เนี่ย พอรื้อตอมันออกเนี่ย โอ้ยหมดเยอะกว่า ขายต้นไม้ได้อีก ค่า แบ็คโคเนาะไปรื้อตอออก ก็อาจจะเป็นความจริงตามเขาว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย ช่วงที่ผมมาปลูกป่าแรกๆเนี่ย ในละแวกนี้ก็จะมี สวนเชิงเดี่ยวอยู่2อย่างเนาะที่ผมเห็นเขารื้อนะครับ ก็มีสวนยูคาลิปตัสเมื่อก่อน ก็ตัดไม้ยูคาลิปตัสขายไป แล้วก็เขาก็รื้อตอใช้รถแบ็คโครื้อกันโอ้โหยกใหญ่เลยแหละ หรือเพื่อเขาจะไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ ปลูกอ้อยปัจจุบันกลายเป็นป่าอ้อยนะครับตรงนั้น อีก สวนหนึ่งก็เป็นสวนสักเชิงเดี่ยวนะครับ ซึ่งปลูกเชิงเดี่ยวแล้วก็ใน ระยะ อาจจะประมาณสัก 4x2 หรือ 4x3 ซึ่งมันก็โตได้เพียงบางต้นนะครับ แล้วก็ บางต้นมันไม่โต มันเกิดภาวะป่านิ่งนะครับ การที่ปลูกไม้เชิงเดี่ยว เรือนยอดมันเท่ากันหมด แล้วก็มาแตกกิ่งก้านสาขาออกไปรับแสงไม่ได้นะครับ เพราะว่าระยะมันชิดเกินไป ขาดการสางระยะ มันก็จะไปโตได้เพียงบางต้นที่แตกทรงพุ่มไปรับแสงได้นะครับ และทีนี้เขาก็ตัดขายนะครับ ตัดขายแล้วก็จ้างแบ็คโฮนี่แหละ หรือตอมันก็ค่าจ้างแบ็คโฮนี่ก็คงหลายตังค์อยู่แหละ แล้วก็เปลี่ยนไปปลูก อ้อยนะครับ ก็คงอย่างเขาว่ากันว่านั่นแหละ จ่ายค่า แบ็คโฮไปรื้อตอออกอีก โอ้เสียเงินอีก ขายไม้ก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะแต่ค่าใช้จ่ายก็จุดนี้ไปอีก แต่ผมก็มามองนะอ๋อคนที่คิดแบบนี้คือเขาคิดแบบนั้นแหละ คิดแบบเชิงเดี่ยวนะครับ ก็ ถ้า เขาคิดแบบให้ลึกซึ้งกว่านี้เขาคงไม่ตัด ทิ้งแล้วแบคโคไปรื้อต่อแล้วก็ปลูกเปลี่ยนไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นพืชระยะสั้นอีก การที่เขาปลูกมาแบบนั้นมันก็คง ให้ผลตอบแทนไม่ดีสำหรับเขานั่นแหละ เขาถึงต้องจ้างแบคโคนะครับไปรื้อออกแล้วก็ปลูกพืชอย่างใหม่ แต่นะครับแต่ถ้าทำแบบผมเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าแบบเชิงเดี่ยวแบบนั้นนะครับ เขาเรียก วนเกษตรนะครับผมทำวนเกษตร วนเกษตรเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของต้นไม้นะครับมันมีปศุสัตว์ในสวนป่าได้ด้วย เราปลูกพืชต่างๆร่วมสวนป่าได้ด้วยทำกิจกรรมต่างๆในสวนป่าได้ด้วย วนเกษตรแบบของผมเนี่ยมันปลูกด้วยหลักการป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ มันไม่ได้มีแค่ไม้ยืนต้นนะครับมันมีไม้ใช้สอยไม้กินผลก็มีผลไม้ป่าก็มีเยอะแยะนะครับผลไม้ที่ปลูกร่วมกับสวนป่าได้ก็มี พืชพันธุ์ที่เก็บดอกผลได้ก็มี แล้วปลูกด้วยหลักการที่ว่าปลูกป่า7ระดับนะครับ5ระดับตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าหรือว่า7ระดับตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่ากันนะครับมันมีพืชที่ปลูกร่วมสวนป่าได้ถึง7ระดับชั้นนะครับไม้ชั้นเรือนยอดไม้ชั้นกลางไม้ชั้นล่างลงมาพืชต้นเตี้ยลงมาไม้หน้าดินพืชหัวพืชเกาะเกี่ยวพืชน้ำโอ้โหเยอะแยะไปหมดที่ปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับ แล้วก็ปลูกด้วยหลักการที่ว่าเป็นหลักการเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ปลูกแล้วไม่ต้องทำอะไร อาจจะตัดหญ้าบ้างในช่วงแรกๆนะครับใส่ปุ๋ยคอกบ้างในช่วงแรกๆพอต้นไม้เติบโตพืชพันธุ์เติบโตแล้วก็ นอนกลางวัน <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรนะครับก็รอแค่เก็บดอกผล ไถพรวนแล้วก็ไม่ต้องไถพรวนดินแล้ว ปุ๋ยเป๋ยอะไรแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วรดน้ำก็ไม่ต้องทำ แต่งกิ่งก็ไม่แทบไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าธรรมชาติมันจัดการให้หมดนะครับรอแค่เก็บดอกผล จาก สิ่งที่เราทำร่วมสวนป่านั่นแหละ ไปขายแค่นั้นเองนะครับแทบไม่ต้องทำบริหารจัดการอะไรมากนะครับ เนี่ยถ้าทำแบบนี้นะครับ ถ้าถึงวันหนึ่งที่ผมต้องตัดต้นไม้ขายบ้างตัดต้นไม้ออกไปบ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดออกทั้งแปลงทั้งสวนเหมือนสวนเชิงเดี่ยวอย่างสวนยูคาลิปตัสหรือว่าสวนสักเชิงเดี่ยวนะครับ เมื่อตัดไปแล้วเนี่ยผมจำเป็นจะต้อง เอาแบคโคมาลื้อตอมันออกไหม ไม่จำเป็นนะครับที่บ้านผมมีตอต้นประดู่ ใหญ่ๆแบบคนโอบเนี่ย 3-4 ตอนะครับเดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายคลิปให้ดูอยู่ ผมก็ไม่จำเป็นต้องเห็นเอารถแบคโคมาลื้อมันออกนะ มันก็ปลูกต้นไม้ชนิดอื่นได้มันไม่เกะกะพื้นที่หรอกแค่ตอไม้พวกนั้นนะครับแม้ตอไม้พวกประดู่พวกนี้จะอายุเป็น โอ้ผมว่า มันโดนตัดโค่นก่อนที่ผมจะมาอยู่นะมันน่าจะอายุแบบ ที่เป็นตอไม้นี่ก็เกิน50ปีแล้วมั้งผมว่า ตั้งแต่เจ้าของเก่าเขาอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้ผุไม่ได้พังไปไหนหรอกมันก็ยังอยู่เป็นตอเหมือนเดิมแต่อาจจะมีการ ผุกร่อนบ้างนิดหน่อยแต่ว่ายังอยู่เป็นรูปทรงตอเหมือนเดิม แต่เมื่อเราทำวนเกษตรอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ทำสวนเชิงเดี่ยวที่ว่าเมื่อต้นไม้เติบโตแล้วเนี่ย เราจะรื้อตัดขายทั้งสวน แล้วไปปลูกพืชชนิดอื่น ถึงแม้บางท่านที่ปลูกแบบนี้แล้วคิดว่าจะตัดขายทั้งสวนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาแบ็คโฮมารื้อตอมันออกก็ได้นะครับ ท่านก็ขยับ ออกมาปลูกอีกโซนใหม่ได้ถ้าอยากปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้า ท่านทำแบบที่ว่ารื้อตอออกไปปลูกพืชอื่นแสดงว่าท่านไม่ประสบความสำเร็จแล้วแหละ กับการสร้างสวนป่านะครับมันก็คงไม่ได้ราคา แบบผู้คนส่วนใหญ่ที่ปลูกกันนั่นแหละพอขายก็อยากขายเหมาทีเดียวก็โดนพ่อค้ากดราคา ต้นสักแทนที่จะได้ต้นละ 20,000 30,000 ปลูกไม่ถูกหลักการก็ต้นแคละแกนก็ได้ต้นละ100 200 300อย่างเขาว่านะครับ ก็จำเป็นต้องรื้อออกแล้วก็ไปปลูกอย่างอื่นแต่ถ้าคนที่ทำถูกหลักถูกการนะครับมีไม้หลากหลายมีไม้ใช้สอยไม้อะไรเยอะแยะเนี่ย ผมว่าแทบ จะไม่ต้องตัดทั้งแปลงนะถ้าอยากตัดก็ตัดเป็นบางส่วนบางชนิดออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เง่ามันรากมันตอมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปรื้อออกเพราะว่าเราก็ปลูกพืชอย่างอื่นแซมไปได้เพราะเราไม่ได้ไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นแปลงที่ต้องใช้รถไถ เหมือนแปลงข้าวโพดแปลงอ้อยแปลงอะไรนะครับ เกษตรกรรมธรรมชาติเนี่ยข้อหนึ่งข้อแรกเลยนะครับเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไถพรวนดิน เนี่ยเมื่อไม่ต้องไถพรวนดินมันก็ไม่จำเป็นต้องเอาตอไม้ออกก็ได้มันไม่มีอะไรไปเกะกะนะครับปลูกเสริมตรงข้างๆตอยังได้เลยนะครับไม้ชนิดตัดออกไปแล้วนี่ตอมันไม่ตายด้วยนะถ้าดูแลถูกวิธีนะครับมันแตกกิ่งก้านใหม่มาได้ ก็อยากจะ ฝากแล้วกันเนาะท่านไหนเข้ามา เผื่อได้หลงเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ปรับจูนทัศนคติใหม่สักนิดหนึ่งว่า มันมีชุดความรู้มากกว่าการปลูกต้นสักเชิงเดี่ยว รอ20ปี30ปีตัดขายได้เงินไม่เท่าไหร่หรอกแล้วก็ต้องมาปลูกใหม่เหรอ หรือว่ามันไม่คุ้มแล้วขี้เกียจรอ 20-30 ปีต้องรื้อตอเสียเงินรื้อตอมันออกแล้วไปปลูกข้าวโพดหรือว่าไปปลูกอ้อยเชิงเดี่ยว ทำแบบนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าวนเกษตร ปลูกพืชให้หลากหลายปลูกต้นไม้ให้หลากหลาย วนเกษตรนะครับมันไม่ใช่มีแค่เฉพาะต้นไม้ ไม่ได้มีเฉพาะไม้ยืนต้นมันมีพืชที่เก็บเกี่ยวดอกผลได้มากมายอยู่ในป่า ถ้า อยากเข้าใจอะไรลึกซึ้งก็ นึกถึงสภาพป่านึกว่าตัวเองไปยืนอยู่ในป่าเหมือนพ่อคำเดืองว่านะครับหลับตา ยืนอยู่กับในป่าเนี่ยป่าอย่างเขาใหญ่อะไรเงี้ยแล้วลืมตาขึ้นจะเห็นอะไรมากมาย มันมีสัตว์ที่เลี้ยงปศุสัตว์ในสวนป่าได้ มันมีพืชกินยอดกินใบกินรากกินเหง้ากินหัวกินดอก กินผลกินเมล็ดที่อยู่ในป่าได้ ในป่าไม่ได้มีแค่ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้มีแค่ผืนดินนะครับ พืชพันธุ์มากมาย สัตว์มากมายนะครับ พึ่งพาพึ่งอาศัยกันในป่า ถ้าเราสร้างวนเกษตรแบบนี้ เราก็มีกิจกรรมทำมากมาย สร้างด้วยหลักการที่ว่าปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่างนะครับ ไม้ให้มีทั้งไม้ใช้สอย ไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดนั่นแหละ ปลูกด้วยหลักการป่า 7 ระดับ มีพืชไล่ระดับกันลงมาหลากหลายนะครับ เหมือนของผมเนี่ย พืชล่างลงมาก็มีพวกอะไรล่ะ พวกกาแฟตอนนี้ มีอะไร มีดาหลา มีกระจงกระเจียวเดี๋ยวสักหน่อยครับ ฤดูฝนก็จะมีกระเจียวขึ้นมา มีกระทือ มีบอนหวานด้านในนั่นด้วย มีผักหวานป่า มีโอ้เยอะแยะไปหมดนะ ปลูกด้วยหลักการเกษตรกรรมธรรมชาติด้วย ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดิน ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆ คือต้นไม้เติบโตอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไร รอเก็บดอกผล ถึงเวลาถ้าจำเป็นต้องตัดสางไม้บางอย่างออก ของผมอาจจะต้องมีอีกสักพักเนี่ยตัดไม้สักออกไปบางต้น แล้วก็ไม้กระถินเทพาบางต้น เพราะมันโตพอใช้งานแล้วนะครับ อายุมันก็ 9 ปีแล้ว 9 ปีกว่าๆแล้ว เมื่อตัดออกไป เราไม่ได้ตัดทั้งสวนทั้งแปลงนะครับ มันก็นั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างแบคโฮมาเอาเง่ามันออกหรอก ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ท่านไหนเข้ามาดูคลิปนี้ ทำแบบนี้ดีกว่าทำเป็นเชิงเดี่ยว <laughs> ถ้าอย่างของผมไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ แต่ถ้าไหนปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็จะบริหารจัดการง่ายตอนตัดโค่นก็ ตอนตัดโค่นสมมุติถ้าปลูกแบบไม้ โตเร็วไปก่อนเนี่ยโตเร็วแถวเว้นแถวกับไม้โตช้าเนี่ย ถึงเวลาเราก็ตัดต้นอย่าง กระถินเทพาที่เป็นไม้โตเร็วตัดออกไปก่อนแถวมันไอ้แถวมันก็ปล่อยไว้แล้วก็ไปปลูกพืชที่อยู่ร่วมกับไม้ป่าโตช้าพวกนั้นได้ จะไปปลูก ไม้ต่างๆที่ร่วมกับสวนป่าได้ ก็ปลูกได้ข้างๆตอมันนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้อง เอาแบคโฮมาทำนะครับ ไม่ต้องรื้อออกแล้วกันเนาะอ่ะขอให้คิดมองให้ เห็นทุกมุมทุกมิติแบบผมว่าไปนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นเชิงเดี่ยวแบบนั้นนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปรื้อตอเนาะอ่ะคลิปนี้นะครับก็พูดจาสัพเพเหระกันประมาณนี้แหละ